ครับผม อันนี้แบบฝึกหัดที่ 2.2 นะครับ บทที่ 2 นะครับ ก็เห็นหน้าตัวเองนะครับ เผื่ออาจารย์ไม่เชื่อ ก็นี่นะครับ <laughs> มาดู พอดีขี้เกียจถอดออกนะครับ ก็เลย วางผิดไปนิดนึงนะครับ ก็แบบฝึกหัดนี้นะครับ อาจารย์บอกว่าให้ใช้ LED ที่บอร์ด 2 ตัวเข้ามาร่วมด้วยนะครับ เป็น 6 ตัวนะครับ ก็จากวงจรเดิมนะครับ มี 4 ตัวนะครับ พอใช้ LED 2 ตัวบนบอร์ดก็ต้องโยกขามานะครับ ก็เพราะว่าตัวนี้เป็น D เป็นขา D4 แล้วก็ตัวนี้เป็นขา D0 นะครับ ก็จะเป็น LED 1 LED 2 นะครับ ส่วน LED 3 4 5 6 ก็จะเป็นขา D1 D2 D3 แล้วก็ D5 นะครับ คำสั่งก็แบบนี้นะครับ โค้ดก็มีประกาศตัวแปร ก็จะใช้ขาไหนนะครับ แล้วก็คำสั่งก็ตรงๆเลยนะครับ เยอะนิดนึงครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้ if else นะครับ ก็ใช้แบบสั่งให้ขาไหนทำงานหยุดทำงานไปเลยนะครับ ตามอันนี้เลย ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็ดีเลย์เท่าเดิมนะครับ 500 millisec นะครับ ก็เดี๋ยวลองอัปโหลดดูครับ การทำงานก็จะเป็น 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 แล้วก็ 1 5 6 2 5 6 3 5 6 4 5 6 แล้วก็ อันนี้เป็นตามลำดับตามนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอัปโหลดแป๊บหนึ่งเรามาดูผลนะครับ จะเดี๋ยวลดไฟลงนิดนึงครับ 1 2 3 4 5 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 นี่นะครับ ก็จะเป็นตาม pattern นี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะดูยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาต่อกัน คราวหน้าจะวางแผนใหม่นะครับ ที่แรกว่าจะทำเล่นๆ ก็เลยได้ทำแล้วก็ถ่ายวิดีโอส่งเลยดีกว่านะครับ ต่อแบบเดิมนะครับ เป็น low active นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณครับ